การฝึกครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ภารกิจการฝึกควบคุมไฟป่า
ค่ะ
และหมอกควันนะครับ ด้วยเป็นภารกิจหนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นอกจากภารกิจหลักในการป้องกันประเทศแล้วเนี่ย เมื่อเกิด สาธารณภัยต่างๆ ท่านผู้บัญชาการก็จะเน้นย้ำให้กำลังพล แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการทันที เพราะฉะนั้นการฝึกในวันนี้เราก็เลยเป็นการ
ได้ค่ะ
มาเตรียมความพร้อม
อืม
ให้ ทุกคนที่จะออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้รู้หน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
ได้ฝึกทบทวน
ค่ะ
ว่าขั้นตอนเป็นยังไงเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุด
ค่ะ
ในการปฏิบัติภารกิจควบคุมไฟป่านะครับ หรือที่เราเรียกรวมๆว่าการแก้ไขสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันของกองทัพอากาศนั้นนะครับ เราก็จะดำเนินการในรูปแบบที่ เป็นกองกำลังของทั้งประเทศครับ เพราะว่าสาธารณภัยหรือว่าภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นไฟป่าน้ำท่วมเนี่ย มันเป็นภัยที่ใหญ่มากครับ หน่วยใดหน่วยหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ได้เพียงหน่วยเดียวนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นการประกอบกำลังของทั้งชาตินะครับ ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของชาติ ซึ่งก็จะสั่งการมาที่กองทัพอากาศโดยตรงครับ หรือในระดับที่รองลงมา เช่น ภายในระดับภาคและภายในระดับจังหวัด ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาคและระดับจังหวัด ซึ่งจะขอรับการสนับสนุนมาที่กองทัพอากาศอีกทีนึงครับ ซึ่งในส่วนนี้หลังจากที่กองทัพอากาศได้รับการขอรับการสนับสนุน ก็จะเป็นกระบวนการภายในของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ ในการติดต่อประสาน กับหน่วยเกี่ยวข้องตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศครับ คือพอพูดถึงกองทัพอากาศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงแต่เครื่องบินครับ ซึ่งในการแก้ไขสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันเนี่ย ในกองทัพอากาศไม่ได้เตรียมเครื่องบินสำหรับไปทิ้งน้ำเพื่อดับไฟอย่างเดียวนะครับ ยังเป็นการเตรียมเครื่องบินในการปฏิบัติภารกิจอื่นๆ เพื่อสนับสนุนหน่วยอื่นๆ ในการปฏิบัติภารกิจด้วยนะครับ อย่างเช่นครับ การบินกระจายเสียง เพื่อแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติการครับ หรือจะเป็นการ ใช้เฮลิคอปเตอร์ครับบินรับส่งหน่วยดับไฟป่าภาคพื้นเข้าพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อไปดับไฟป่านะครับ
ครับศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าพิษณุโลก หรือศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าอื่นๆนะครับก็จะมี หน่วย ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าเดิมที่ที่เรียกว่าเสือไฟ ก็จะมีหน้าที่สนับสนุนในเรื่องของการดับไฟป่าวันนี้ก็ได้นำทีมงานได้รับเกียรติจากกองทัพอากาศนะที่ให้ทีมงานได้มาฝึกร่วมกับกองทัพอากาศในการใช้อากาศยานซึ่งซึ่งเดิมของทางชุดปฏิบัติการพิเศษเสือไฟเนี่ยนะครับเราจะใช้อากาศยานของกระทรวงทรัพย์ ก็คือ เอ เอส สามห้าศูนย์นะครับแต่ตอนนี้เป็นเครื่องใหญ่ขึ้นมาอีกจุจุกำลังพลได้เยอะนะครับ ซึ่งโอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี
เมื่อสักครู่ก็เป็นการแสดงนะครับ การเข้าออกเครื่องอากาศยานแบบเฮลิคอปเตอร์นะครับ ประจำกองทัพอากาศที่เรียกว่าฮอสิบเอ็ดนะครับ เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไม่เหมือนอากาศยานทั่วไปนะครับ เพราะว่า ไม่ไม่ได้ไม่จะไม่มีความจำเป็นที่ต้องขึ้นจากสนามบิน สามารถขึ้นลงได้ทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนใบพัดส่วน tail rotor ต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย หากผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยเกิดความพลั้งเผลอหลงลืมนะครับ เข้าไปในส่วนหางนะครับ หรือขึ้นไปในส่วนที่เป็น slope ต่างๆ ที่ทำให้ รอยต่อระหว่าง main rotor หรือ tail rotor เนี่ยอาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับผม
แล้วก็จะมีการส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศและค้นหาและช่วยชีวิตให้กับประชาชนและก็หน่วยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ในกรณีที่ติดอยู่ในกับดักของไฟครับก็เราก็พร้อมที่จะช่วยกลับมา ไฮไลท์เด็ดของกองทัพอากาศก็จะเป็นในเรื่องของการบินลาดตระเวนค้นหาจุดความร้อนพื้นที่ไฟป่านะครับเพื่อให้ข้อมูลกับศูนย์อำนวยการร่วม
ก่อนอื่นพี่แนะนำเล่าให้ฟังก่อนว่า
ค่ะ
พอเราได้รับแจ้งหรือได้รับการประสานจากหน่วยที่เขา กำกับดูแลในเรื่องของการภาพรวมเนี่ยในการดับเนี่ยเขาก็จะได้แต่รู้ว่ามันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็จะขอขอความร่วมมือจากกองทัพอากาศ
ค่ะ
ซึ่งเรามี ยู เอ วี นะครับ ตอนนี้พระเอกก็เป็น Aerostar นะครับแล้วเราเรายังมีเครื่อง
Aerostar ค่ะ
ดี เอ สี่สิบสอง
ค่ะ
ที่จะออกไปบินพวกนี้สามารถไปบินเหนือพื้นที่เป้าหมาย
อืม
และสามารถวิดีโอ downlink ลงมาแบบ real time ผู้อำนวยการ ควบคุมไฟป่าในขณะนั้นอยากดูมุมไหนเขาจะสามารถบินให้ดูได้
ค่ะ เห็นได้เลย
เห็นได้เลย ยู เอ วี เราไปเนี่ยถึงจะไม่มีนักบินอยู่บนนั้น
ค่ะ
แต่นักบินที่ control อยู่ข้างล่างมีความชำนาญมาก
อืม
คือ hotspot เนี่ยมันมีหลาย hotspot ที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่เราจะมาวิเคราะห์ว่า hotspot ไหนเนี่ยที่จะเป็นเป็นจุดที่จะเป็นไฟป่าหรือจะลุกลาม พอเราวิเคราะห์เสร็จเราก็จะส่งเครื่อง
อืมค่ะ
ยู เอ วี เครื่องเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็นั่นลงมา
อืม
แล้วค่อยส่งในส่วนของกำลังที่จะเข้าไปดับหรือแจ้งให้หน่วยเกี่ยวข้องกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะส่งอากาศยานที่เป็นอากาศยานสร้างแนวกันไฟเพื่อไปบินควบคุมไฟป่าอีกทีนะครับ
นอกจากที่เราเห็นเขาประชุมกันเมื่อสักครู่ในห้องนะคะวางแผนกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปตามเจ้า สี่ร้อยสามสิบ ลำนี้กัน กันดีกว่านะคะว่าถัดจากนี้เขาจะเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ไปทิ้งตัว พี แคท นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีการทิ้งตัว พี แคท กันด้วยระบบอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับนักบินต่อกันนะคะ วันนี้เที่ยวบินนี้เที่ยวบินแรกเราโหลดตัว พี แคท นี่กี่ลูกคะพี่
วันนี้เราโหลดสิบลูกครับ
สิบลูก
ใช่ครับ
น้ำหนักต่อลูกหนึ่งนี่
ก็หนักประมาณหนึ่งตันครับ ประมาณสองพันสองร้อยปอนด์ครับ แต่ละลูกนะครับ
ค่ะวันนี้สิบลูกก็สิบตันพอดีเลยนะคะ
ครับ ครับสิบตันพอดีครับวิธีการปล่อยก็
อ๋อ
เราก็จะมี ตัว
ยึดโยงใช่ไหม
ครับยึดโยง
ค่ะสีเขียว
แล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยผ่าน wireless gate นะครับ
ค่ะ
สำหรับ หกหกศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยปกติก็จะเป็นการทิ้ง ซี ดี เอส นะครับ แต่ในวันนี้เรามาทำภารกิจในการทิ้ง พี แคท ครับ ก็ พี แคท ก็ย่อมาจาก Precision Container Aerial Delivery System นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งในการใช้ดับไฟป่าครับ ก็ของเราก็จะเป็นหน้าที่ในการเป็น shooter ครับในการไปทิ้ง พี แคท ครับ เพื่อทำการ กั้นเป็นแนวสกัดกั้นไฟครับ ก็คือเป้าหมายนะครับ เมื่อเช้านี้ก็คือจะมี เขาเรียกเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ก็คือผู้ที่จะทำหน้าที่บินเข้าไปครับในจุดหมายครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ชี้เป้าให้เราครับ ใช่ครับ มีการระบุไปแล้วด้วย แล้วก็มีการฝึกในการเป็น dynamic ด้วยครับ โดยการให้ข้อมูลบนฟ้าด้วยครับ ว่าพิกัดตรงไหนมีไฟป่าครับ แล้วก็เราก็ไปทิ้งครับ การบินครับก็คือการจะทิ้ง พี แคท นะครับเครื่องของเราครับจะต้องทำให้ พี แคท ครับไหลมาได้โดยไม่มีปัญหาในการติดขัดของตัว พี แคท ครับ จะมีการเปิด flap ครับใน position ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวเครื่องในจังหวะนั้นครับว่าต้องเราต้องใช้ flap เท่าไหร่ในการเปิดเพื่อจะเปิดมุมปะทะของเครื่องครับทำให้ พี แคท ไหลออกมาอย่างไม่ติดขัดก็ไม่ส่งผลต่ออากาศยานครับ
ก็ประกอบกำลังกับชุดปฏิบัติการภาคพื้นที่กองทัพอากาศได้เตรียมไว้ทั้งหมด สิบสอง ชุดนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งก็คือชุดวางแผนร่วมครับ ชุดที่สองก็เป็นชุดวิเคราะห์จุดความร้อนครับ ชุดแปลความภาพถ่ายครับ ชุดวางแผนการยุทธ ชุดควบคุมห้วงอากาศ ชุดสถาปนาระบบสื่อสารครับ ชุดควบคุมอากาศยานส่วนหน้า ชุดพลร่มกู้ภัยครับ ชุดส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ ชุดผสมสารควบคุมไฟป่า ชุดประกอบอุปกรณ์ควบคุมไฟป่า และชุดประชาสัมพันธ์การปฏิบัติภารกิจครับ ที่เห็นนี้ก็คือเป็น ซี ทู หรือ War Room ของกองทัพอากาศครับ ซึ่งในส่วนของกองทัพอากาศก็จะมีการ บิน ไอ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มีการ วี ดี แอล ค้นหาจุดความร้อนต่างๆ ถ่ายภาพมา ซึ่งภาพใน ซี ทู ของกองทัพอากาศเนี่ยก็จะลิงก์ไปที่ศูนย์อำนวยการร่วมที่เป็น ของจังหวัดของทัพภาคหรือของประเทศครับ เพื่อให้ผู้ผู้บังคับบัญชาในแต่ละระดับ ในสถานการณ์ไฟป่านั้นๆครับ มีมีข้อมูลแล้วก็เพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องครับ
แนวความคิดในการฝึกในปีนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราต้องการฝึก ชุด สนับสนุนการบินควบคุมไฟป่าในปีนี้นะครับให้สามารถ ออกปฏิบัติภารกิจจริงๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราจะแบ่งเป็นสามเฟส หลักๆนะครับเฟสแรกเรียกว่า Work Up Training เนี่ย จะเป็นการฝึกการเตรียมความพร้อมของทุกๆหน่วยที่ที่บรรจุอยู่ในชุดนี้นะครับหลังจากนั้น สมมุติว่าเราได้รับภารกิจให้ไป ปฏิบัติการบินควบคุมไฟป่าจริงๆนะครับ เราก็จะวิเคราะห์จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ โดยเราเอามิติอวกาศโดยชุด hotspot เนี่ยจะเป็นแหล่งข้อมูลแรกเลยว่า พื้นที่นี้เริ่มมีการสะสมความร้อนแล้วนะครับ เราก็จะร่วมวางแผนกับผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ เราก็จะส่งชุด ไอ เอส อาร์ เนี่ยขึ้นไปลาดตระเวนจับเป้าหมายนั้น เพื่อดูว่า hotspot นั้นน่ะรุนแรง ขนาดไหนนะครับพอพอเราได้ภาพจากชุด ไอ เอส อาร์ นั้นนะครับชุดวางแผนการยุทธก็จะไปประชุมร่วมกับผู้บัญชาการก็จะได้สั่งการว่าควรจะต้องทำแบบไหน เริ่มจากเหตุการณ์อาจจะเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับไปจนถึงเหตุการณ์ลุกลามหรืออาจจะเกิดหลายๆ จุดภายในเวลาเดียวกันนะครับเพื่อให้แต่ละทีมได้ฝึกวางแผน
ก็คือในส่วนของ การประเมินผลเนี่ยมาจากกองมาตรฐานการปฏิบัติการบินของสำนักงานการบินกองทัพอากาศเกี่ยวกับการปฏิบัติการบิน และความเหมาะสมของยุทธวิธีครับโดยเราจะมุ่งเน้นไปในส่วนของเรื่องของการวางแผน
ค่ะ
การอำนวยการ
ค่ะ
การประสานงาน การสั่งการ แล้วก็การควบคุมการปฏิบัติ
ค่ะ
ระหว่างอากาศยานกับอากาศยาน หรืออากาศยานอาจจะกับ เจ้าหน้าที่สนับสนุนภาคพื้น
ค่ะ
รวมถึงอากาศยานกับในส่วนของ ซี ทู
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในส่วนของผู้ที่เข้ารับการประเมินเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน
ค่ะ
Man Machine Media แล้วก็ Management ส่วนของเกณฑ์การประเมินเนี่ยจะสอดคล้องกับ Flight Operation Inspector ใน Manual ครับ อาจจะ Inspect ด้านล่างด้วยแล้วก็บนเครื่องด้วยนะครับ ก็จะสุ่มเป็นเครื่องเรื่องไปครับ
วิธีขอคิวนักบินนะคะ ในการสัมภาษณ์
อ่าครับเครื่อง บี ที เจ็ดเครื่องนี้เป็นในส่วนของ shooter ครับก็คือในส่วนของเข้าไปแบบภารกิจในส่วนของการควบคุมไฟป่าใน
ค่ะ อืม
สร้างแนวกันไฟครับ แล้วก
อืม็ ค่ะ
ส่วนในการชี้เป้าครับจะเป็นของในส่วนของ ทั้ง ยู เอ วี
ค่ะ
ที่มาเป็น Aerostar แล้วก็โฟกัสของ ดี เอ สี่สิบสอง ครับ
เห็นภารกิจวันนี้มีเครื่องขึ้นสองลำ ลำหนึ่งไม่ติดไม่ได้ติดแท้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ลำนี้ติดแท้งมันยังไงหรือเปล่าคะหรือว่าเวลาทำการบินเราต้องทำสองลำ
เนื่องจากในการควบคุมไฟป่าของกำลังครับไปในพื้นที่ที่เราไม่รู้จักคราวนี้
ค่ะ
ก็จะมีตัวนำอีกตัวหนึ่งที่ไม่ติดแท้งก็คือเหมือนเข้าไป dry run survey
อ๋อ
รอบๆให้ดูว่าโอเคสามารถลงไปสำเราสามารถลงไปทิ้งน้ำสร้างแนวกันไฟได้
ค่ะ ค่ะ
พอตัวที่ไป survey เนี่ยสามารถเข้าไปทำ target ได้ก็จะมารับตัวที่เป็น
ค่ะ
tanker ที่เป็นตัวทิ้งน้ำเพื่อให้ลงที่
ค่ะ
target ครับเพราะว่าตัวที่มีแท้งเนี่ยจะ
วาง ค่ะ
มีข้อจำกัดในการควบคุมบอลครับก็ก็สำหรับแท้งที่เราติดตั้งเพิ่มมาครับเป็นแท้งของควบคุมไฟป่าของสหรัฐอเมริกาครับก็จะมี
อ่า ค่ะ อ๋อ
น้ำที่เราใส่เข้ามาจะเป็นจะเป็นน้ำเปล่าที่ผสมสารควบคุมไฟป่าเป็น
ค่ะ
cross check ครับหรือว่าที่ของทอทำเป็นของทอสูตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีการใช้ในการ
อืม
สร้างแนวกันไฟควบคุมไฟป่าครับซึ่งถังถังหนึ่งเนี่ยจะ
ค่ะ
บรรจุน้ำได้ที่ หนึ่งพัน แกลลอนครับแต่เราใช้ที่
ค่ะ
แปดร้อย แกลลอนครับก็ประตูหนึ่งสี่ประตูก็หารสี่เลยครับประตูละ
อืม โอเค
สองร้อย แกลลอนครับ
วันนี้ก็ไปที่อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ
ค่ะ
ไปฝึกการใช้สารดับไฟป่าครับสารควบคุมไฟป่าประกอบกำลัง
ค่ะ
เพื่อสร้างแนวกันไฟกำลังใจจากที่บ้านต้องมาก่อนครับ ส่วน ตัวเราเองเนี่ยต้องให้กำลังใจตัวเองครับภารกิจทอเราเข้มข้นแล้วก็เยอะมากเพื่อประชาชน
อย่างที่ผมได้เรียนไว้แล้วนะครับว่านอกจากภารกิจป้องกันประเทศแล้วเนี่ยอยากจะให้ประชาชน ได้อุ่นใจ ว่าเราพร้อมทั้งคนคุณภาพนะครับและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ สามารถออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เนี่ยดำเนินการทันทีนะครับ ให้มั่นใจได้ว่ากองทัพอากาศเนี่ยอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดเวลาครับ
เป็นภาพ เอ อาร์ ก็จะใช้เรื่องของอุณหภูมิแตกต่างอุณหภูมิเป็นหลักนะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นตอนนี้เป็นโหมด White Hot ก็คือ ถ้าเป็นความร้อนก็จะเป็นจุดสีขาวครับสามารถเปลี่ยนโหมดเป็น Black Hot ได้ครับ ก็สามารถเลือกโหมดได้ครับในการ ดูว่าความแตกต่างของสีเป็นยังไงครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นคนหัวร้อนมันจะขึ้นสีขาวไหมคะ
อ๋อก็ ไม่ละครับไม่เกี่ยวกันครับ
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก สนามฝึกทางยุทธวิธีทัพภาค สาม และหน่วยที่เข้ารับการฝึกทุกหน่วยเลยนะคะ อย่าลืมติดตามภารกิจที่น่าสนใจของกองทัพอากาศ ในรายการ RTAF Insider ตอนต่อไปกันด้วยนะคะ